เอาอีกสักต้นนะเพื่อนนะ บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับเหลืองอันนี้เป็นเกือบห้าเลยนะเพื่อนนะ ก็วันนี้ก็อีกสักต้นเนี่ยใบ ลายลายนี่เป็นลายสเตียนะลายสเตียคือลายยุ่งเหยิง นะครับลายสลับกันไปมาไม่เป็นระเบียบนี่เขาเรียกลายสเตีย บางทีเขาเรียกวากิวนะเพื่อนนะวากิวก็เหมือนกับเนื้อวัว เนื้อวัวขุนน่ะเนื้อโคขุนน่ะ ที่มันมีไขมันแทรกอยู่ด้านในเนื้อ ออกขาวออกแดงผสมกันเขาเรียกวากิว แต่ ไอ้นี้มันไม่แดงนะแต่เขาก็เรียกเหมือนกัน นะครับเป็นเป็นลักษณะว่า สีพื้นสีพื้นฐานเป็น สีส่วนใหญ่แล้วก็มีลายแทรกขึ้นมา เหมือนเนื้อวัววากิวนะครับ เหมือนแดงสยามแดงอินโด เขาจะเรียกลายวากิว นะครับแต่ตอนนี้ก็ ออกในรูปของ นะลาย เป็นฮาร์ปนะเพื่อนนะฮาร์ป ต้นนี้สูงหกสิบเซนนะเพื่อนนะ สูงหกสิบเซนมีหน่อด้วยนะเพื่อนหน่อก็มีเห็นไหมหน่อมี หน่อก็มีเลี้ยงไว้นะครับทำไมต้องเลี้ยง เพราะว่า เราต้องการออกกำลังกายต้องใช้มันสมอง นะครับต้องใช้มันสมองพัฒนามันสมองทุกวัน นะการที่จะได้ความรู้มา ให้คำแนะนำเพื่อนๆก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับ ศึกษาความรู้อาจจะได้ไม่ทั้งหมดเอามาสรุปให้เพื่อนๆฟัง เพียงสั้นๆเพื่อนเข้าใจง่ายๆสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนนะถ้าเป็นหูช้างนะ นี่ปลายใบเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเนี่ย ปลายใบมันออกแหลมนะเพื่อนนะนี่ มือก็ด้ามดำหมูปลูกแต่ต้นไม้นี่ สังเกตดูปลายใบครับจะจะแหลมๆนะ ปลายใบแหลมสังเกตง่ายๆแล้วก็ใบใหญ่เหมือนหูช้างนะเพื่อนนะ ต้นนี้น่าจะสูงนะเป็นทรงสูง นะครับเป็นทรงสูงนะครับสวย ต้นนี้สวยใบก็ เส้นเส้นเส้นผาตรงนี้นะ น่าจะประมาณ ยี่สิบเซนนะเพื่อนยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตรงเนี้ยนะ ถ้าตรงนี้นะจากนี้ถึงนี่นะ เกือบเกือบฟุตเลยนะครับเนี่ย เกือบเกือบฟุตเลยนะเนี่ยเพื่อน ไม่ใช่ใบเล็กนะครับไม่ใช่ใบเล็กนะ ประมาณ ยี่ยี่ห้าสามสิบเซนนะเพื่อนนะ เกือบเกือบฟุตเลยตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้ก็ใบเล็กนิดนึง หน้าก็ประมาณสิบ สิบห้าสิบห้าเซน แต่ใบนี้อาจจะใหญ่ใบใบใหม่ก็น่าจะใหญ่ เพื่อนนะอันนี้เป็นใบใบที่มีด่างฮาร์ป นะครับ มีลูกด้วย ลูกโคนใหญ่มากเลยสูงประมาณ จากพื้นก็ประมาณหกสิบห้าเซนนะเพื่อน หกสิบห้าเซนติเมตร วันๆก็ได้ออกกำลังกาย นะได้ออกกำลังกาย เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงเอ่อเพื่อความร่ำรวยอะไรหรอกเพื่อนเอ้ย เราก็เลี้ยงไม้ด่างเฉพาะไม้ด่างนะเราเลี้ยงนะไม้อื่นเราไม่เลี้ยงเราก็จะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหูช้างด่างด่างเหลืองเนี่ยถ้ามันออกเขียวมาเราก็ทิ้งเลยนะ ทิ้งไปเลยนะครับ หูช้างด่างขาวเหมือนกันถ้าออกเขียวมาเราก็ทิ้งไปเลย นะเราไม่เลี้ยงเราไม่ไม่เก็บไว้ นะครับเพราะว่าตลาดก็อาจจะไม่ต้องการแต่ถ้าว่า สีเขียวมันก็สวยนะเพื่อนนะ ถ้ามันโตขึ้นมาเราก็เลี้ยงเป็นไม้มงคลได้เขาว่าหูช้างในช้างเป็น สัญลักษณ์ของประเทศไทยใช่ไหม นะครับช้าง ช้างถือว่าเป็น สัตว์ที่ ค้ำคูณมีบารมีนะครับต่อประเทศไทย นะครับก็เลย เรียกชื่อเป็นไม้ที่เป็นมงคล เป็นไม้มงคลนะหูช้างเนี่ย เขาเรียกบอนนะบอน บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับบอนหูช้างด่างเหลือง นะครับดูใต้ใบมันสักนิดนึง ใต้ใบก็เหลืองนะเพื่อนนะสวยมากเลยนะครับสวยมากต้นนี้ ใครได้ไปครอบครองใครได้ไปเลี้ยงก็จะออกหน่อ นะครับออกลูกหลานมา ออกหน่อเยอะมากนะครับบางทีก็เป็นสิบ ถ้าต้นมันสมบูรณ์ก็ออกหน่อเป็นสิบนะเพื่อนนะ เป็นสิบเลยแหละนะครับที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ผมเลี้ยงต้นไม้ด่างเนี่ยมาประมาณ สองปีแล้วนะเพื่อนสองปีกว่าแล้วนะ ตั้งแต่แดงอินโด แดงสยามเขา มีกระแสทางสื่อโซเชียลโอ้โหร้อนแรงมากเลย ผมก็ได้สัมผัสอยู่ประมาณปีหนึ่งมั้ง สัมผัสสัมผัสเกี่ยวกับแดงสยามเนี่ยประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ก็ได้ รู้ทิศทางของ กล้วยแดงอินโดมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ